Somebody daughter gon' get boned. In the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club, in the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  club, in the club, in the in the in the club, in the in the club.
Sutthisak Clinic ค่ะ วันนี้เดลก็กลับมาทำตัว HIFEM เหมือนเดิมนะคะ ตัวกระชับรูปร่างของเดลนะคะ ซึ่งรอบที่แล้วกลับไปได้ผลดีมากๆค่ะ หน้าท้องเดลรู้สึกว่ามีความแข็งแรงขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคน และวันนี้คุณหมอแนะนำเพิ่มให้เดลนะคะ ก็คือการสลายไขมัน เดลสนใจเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าเดลแบบมีปัญหาเรื่องพุงหมาน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกับเดลเลยนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ทำการสลายไขมันอยู่นะคะ ร้อนๆอุ่นๆนะคะ ไม่ได้มีความทรมานเลยค่ะ สบายท้องมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของน้องเดลนะคะ น้องเดลจะกังวลกับบริเวณพุงหมาน้อยนะคะซะส่วนใหญ่ แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้ค่ะจะช่วยสลายไขมัน แล้วก็กระชับพุงหมาน้อย แล้วก็ช่วยลดพวกเซลลูไลท์หรือไขมันสะสมนะคะทำให้ผิวดูกระชับขึ้น แล้วก็เอวเล็กลงนะคะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน ใครที่สนใจอยากมีหุ่นกระชับหน้าท้องเป๊ะแบบเดลนะคะ มาได้เลยที่ Sutthisak Clinic นะคะ